สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำนำเสนอนะครับ ไล่เกริ่นเลาะบ้านนะครับ เป็นตอนที่2นะครับ เราได้คลิปที่1แล้วเราก็มาทบทวนก่อนนะครับ ต่อไปคลิปที่2ครับ คลิปที่1ครับซ่าๆนะครับเบิ่งนิ้วเบิ่งมือนะครับ ฮอดนี้นะครับ ต่อไปคลิปที่2ครับ มาเอาโน้ตครับ โน้ตมีอยู่ว่า โดมีซอลลาลา นะครับเป็นโด มีซอลลาตบใส่สองลา ต่อกันครับ ครับไป โดมีซอลลาลา โดมีซอลลาลา ต่อไปครับ ช่วงที่2ครับลาซอลลาโดลาซอลมี เป็นลาซอลลาโดลาซอลมี ลาซอลลาโดลาซอลมี นะครับอีกเทียหนึ่งครับ ลาซอลลาโดลาซอลมี ต่อกันช่วงที่1ที่2ครับ ครับผม ที่1ที่2ครับโดมีซอลลาลาลาซอลลาโดลาซอลมี ช่วงที่3ครับ ซาซานะครับลาซอลฟามีเรซอลเรมี อีกรอบหนึ่งครับเบิ่งนิ้วเบิ่งมือครับลาซอลฟามีเรซอลเรมีนะครับ เป็นลาซอลฟามีเรซอลเรมี รอบหนึ่งครับลาซอลฟามีเรซอลเรมี1 2 3ครับ โดมีซอลลาลาลาซอลลาโดลาซอลมีลาซอลฟามีเรซอลเรมี อีกรอบหนึงครับโดมีซอลลาลาลาซอลลาโดลาซอลมีลาซอลฟามีเรซอลเรมี ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงที่ของคลิปที่2นะครับเป็น เป็นลาแต๋วนะครับ เป็นลาแต๋วนะครับ ลา แล้วก็ดีดตัวซอลนะครับ แล้วกดตัวลานะครับ ดีดว่ามันนะครับ เป็นลาแต๋วนะครับ เป็นลาแต๋ว ซอลฟามีเรซอลเรมีไปครับ สะบัดปีกครับ สะบัดปีกวันนี้ ลาแต๋ว แล้วก็สะบัดปีก ซอลฟามี ลาแต๋ว ซอลฟามี เรซอลเรมี เฮาสิฮอดตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อกันครับ ประมาณนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ เริ่มมาตั้งแต่คลิปที่ 1 คลิปที่ 2 เลยนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ เล่นต่อกัน ฝากไว้ฝึกกันครับ